สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพิยานนท์บุญพิทักษ์ครับ ชื่อเล่นชื่ออ๋องครับ วันนี้จะมานำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
คลิปวิดีโอการท่องเที่ยวนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม เสนอ คุณครูนภาพร รัตนบุรี โรงเรียนบ้านหนองหว้าชมัยนุกูลครับ
นครศรีธรรมราช เมืองประวัติศาสตร์ พระธาตุทองคำ ชื่นฉ่ำธรรมชาติ แร่ธาตุอุดม เครื่องถมสามกษัตริย์ มากวัดมากศีล ครบสิ้นกุ้งปู วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ตั้งอยู่ริมถนนราชดำเนิน ตำบลในเมือง วัดพระมหาธาตุเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชั้นบรมมหาวิหาร เดิมชื่อวัดพระบรมมหาธาตุ เป็นปูชนียสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของภาคใต้และประเทศไทย ภายในวัดพระมหาธาตุมีวิหารที่สำคัญหลายหลังประดิษฐานอยู่ได้แก่พระบรมธาตุเจดีย์ องค์พระธาตุประกอบด้วยทองรูปพรรณและของมีค่ามากมาย ซึ่งสิ่งของที่มีค่าเหล่านี้ พุทธศาสนิกชนนำมาถวายแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้ตนได้พบกับนิพพาน เจดีย์ยักษ์ เจดีย์ยักษ์เป็นเจดีย์สูงใหญ่เป็นอันดับสองรองจากพระมหาธาตุเจดีย์ คำว่าเจดีย์ยักษ์ที่ใช้เรียกเจดีย์องค์นี้มาจากตำนานนิทานโบราณ เล่ากันว่ามียักษ์ได้แข่งสร้างเจดีย์กับชาวบ้าน แต่ชาวบ้านคิดอุบายนำผ้าสีเหลืองมาห่มเจดีย์พระธาตุ ยักษ์มองไปเห็นเหมือนชาวเมืองสร้างเจดีย์เสร็จก่อนตน ด้วยความโกรธจึงใช้มือทุบยอดเจดีย์ของตนที่กำลังจะเสร็จจนยอดหัก แล้วด้วยความอับอายยักษ์ตนนั้นจึงวิ่งออกจากเมืองไป ชาวเมืองดีใจเป็นอย่างมาก จึงเกิดประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช ศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช อันเป็นที่ประดิษฐานหลักเมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราช ตั้งอยู่ในอำเภอเมือง บริเวณทิศเหนือของสนามหน้าเมือง มีเนื้อที่ประมาณ 2 ไร่ มีอาคารทั้งหมด 4 หลัง หลังกลางเป็นที่ประดิษฐานของศาลหลักเมือง ออกแบบให้มีลักษณะคล้ายศิลปะศรีวิชัย กำแพงเมืองเก่า กำแพงเมืองเก่า อยู่ถนนราชดำเนิน ซ่อมขึ้นใหม่ตามรูปเดิมในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ โดยกำแพงแห่งนี้ได้รับการบูรณะเพิ่มเติมในปี 2533 มีลักษณะเป็นแนวขนานไปกับคูเมือง และในปี พ.ศ. 2548 ได้มีการบูรณะเพิ่มเติมให้เป็นแนวขนานกับคูเมืองทางทิศตะวันตก วัดเจดีย์ วัดเจดีย์เป็นวัดที่มีชื่อเสียงของอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีชื่อเสียงโด่งดังเกี่ยวกับไอ้ไข่ เด็กวัดที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ผู้ที่มาเยือนวัดเจดีย์มักบนบานขานกล่าวกับไอ้ไข่ ขอให้ตัวเองสมปรารถนาในสิ่งหนึ่งสิ่งใดส่วนใหญ่ เชื่อว่าไอ้ไข่สามารถดลบันดาลให้เป็นอย่างใจนึก มีผู้คนเลื่อมใสศรัทธามากมายและมักได้ตามที่บนไว้ วัดธาตุน้อย วัดธาตุน้อย หรือวัดพระธาตุน้อย ตั้งอยู่ในอำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ตั้งขึ้นมาโดยความประสงค์ของพ่อท่านคล้ายหรือพระครูพิสิทธิ์อรรถการ พระเกจิอาจารย์ ที่ชาวใต้เลื่อมใสศรัทธาอย่างมากนั้นเอง สวนสาธารณะศรีธรรมาโศกราช พื้นที่บริเวณนี้อดีตเป็นที่ตั้งของเรือนจำจังหวัดนครศรีธรรมราช หลังจากย้ายเรือนจำไปอยู่ที่อื่นเมื่อหลายปีก่อน อีกหลายปีต่อมา พื้นที่นี้ก็ได้ปรับเปลี่ยนเป็นสวนสาธารณะใจกลางเมือง บ้านคีรีวงศ์ บ้านคีรีวงศ์ หมู่บ้านเล็กๆ ในจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่นี่นับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สะท้อนถึงสายใยการอยู่ร่วมกันระหว่างชุมชนและธรรมชาติได้อย่างกลมกลืน เดิมชุมชนนี้มีชื่อว่าบ้านขุนน้ำ เพราะตั้งอยู่ใกล้ต้นน้ำจากยอดเขาหลวง ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นบ้านคีรีวงศ์หมายถึงหมู่บ้านซึ่งอยู่ภายในวงล้อมของภูเขา หาดขนอม หาดขนอม ซึ่งเป็นชายทะเลที่สวยงาม ซึ่งแบ่งออกเป็นหลายหาดได้แก่หาดหน้าด่าน หาดทองชิง หาดแฝงเภา หาดทองโหนด หาดทองเนียน หาดนางกำ และหาดในเปรา เขาช้างสี จุดพักสูดอากาศบริสุทธิ์เขาช้างสี อำเภอลานสกา สถานที่พักผ่อนแห่งใหม่ท่ามกลางธรรมชาติรายล้อมด้วยภูเขา จัดตกแต่งสถานที่ด้วยรูปปั้นช้าง ผลไม้สีสันสดใส หอคอยสูง3ชั้นเชื่อมสองฝั่งคลองเพื่อชมทัศนียภาพ ขอเชิญเพื่อนๆทุกคนมาท่องเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราชกันมากๆนะครับ พวกเราชาวนคร ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน แล้วมาเจอกันที่เมืองคอนครับผม